ขั้นตอนนี้ก็เริ่มที่จะปูกระเบื้องพื้น กระเบื้องผนังแล้วนะครับนะฮะแล้วก็จะมีช่างสีเริ่มทาสีก็เรียกสีรองพื้นนะฮะ กันแล้วแหละนะครับ กระเบื้องผนังก็ติดไปแล้วนะครับก็ยังเหลืออยู่บางส่วนที่ยังไม่สำเร็จนะครับ ครับ สีรองพื้นก็ลงไปแล้วนะครับ แต่สักพักก็คงจะเห็น สีผนังบ้านสวยงามแล้วนะครับภายในห้องน้ำก็เริ่มติดกระเบื้องผนังไปแล้วนะครับ ภายในห้องครัวก็เริ่มลงสีแล้วนะครับ ก็มีทีมช่างสี ละเลงสีรองพื้นลงไปแล้วนะครับ
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เหรอ ก็ตัดซ้ายแข่งรอบหนึ่ง
โอเค ส่วนห้องน้ำภายนอกนะครับก็มีการเทปูนไปเมื่อวานนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มเข้ารูปเข้าร่างแล้วล่ะนะครับ ด้านนอกก็เริ่มทาสีรองพื้นไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนตัวบัวนะครับก็ติดละเหลือตัวดอกไม้ประดับ ด้านบนนิดหน่อยนะครับ ก็ลงสีไปพอสมควรแล้วล่ะครับ โอเคนะฮะ ก็เห็นความคืบหน้าของงานมากพอสมควรนะครับ หลังนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างตอนนี้ ร่วม3เดือนกว่าแล้วนะครับ3เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ผลงานรวดเร็วทันใจเหมือนกันนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ประมาณนี้ครับ